ครับ ทดสอบก่อนเปลี่ยนโลหะเหลวครับ อันนี้ลูกค้าเป็นสายแท้นะครับ เป็นแผ่นสายแท้ test กับเกม God of War ครับผม อ่า ที่ความละเอียด สี่ เค นะครับ เสียงประมาณนี้ เปิดเสียงเกมอยู่ที่ ยี่สิบห้า เข้าฉากหน้าเมนูหลักนะครับ เดี๋ยวจะปิดเสียงเกม ให้ฟังเสียงพัดลมนะครับ test กับฉากนี้นะ ฉากหน้านี้นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมินี่คืออุณหภูมิที่ลมเป่าออกมานะครับ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพัดลม ช่องที่พัดลมออก มีลมเป่าออกมาก็คือลมความร้อนที่ถ่ายเทออกมาได้นะครับ สี่สิบสี่ องศานะครับ แล้วก็พัดลมดัง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังเปลี่ยนจะได้ประมาณไหน ความร้อนที่ถูกถ่ายเทออกมาจะเพิ่มขึ้นกว่านี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากเปลี่ยนโลหะเหลวครับ เหมือนเดิมครับ ฉากเดิม รันภาพที่ สี่ เค เหมือนเดิมครับ เกม God of War นะครับ System เดิม มาดูความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิครับผม การคายความร้อนของโลหะเหลวครับผม การดึงความร้อนจากตัวชิป ซี พี ยู ไปที่ Heatsink ครับ ประมาณนี้ ห้าสิบเจ็ด องศา เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ การระบายความร้อนมากขึ้นกว่าเดิม นี่ครับ วาง วางเซ็นเซอร์ไว้ที่เดิมนะครับ ตัวพัดลมจะดังประมาณนี้นี่ครับ พัดลมจะมีการเร่งรอบขึ้นมา การคายความร้อนจะอยู่ประมาณนี้ครับ เสียงพัดลมจะอยู่ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม